สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องอาร์มบัสซิ่ง เดี๋ยวจะพามาดูคันนี้ รถคันนี้เป็นรถที่ ส่วนตัวอาร์มอ่ะอยากถ่ายมานานแล้ว ตอนที่ไปบ้านน้องหนึ่งก็อยากถ่ายแต่ว่า เหมือนกับ จังหวะเวลามันไม่ได้ จังหวะเวลาไม่ได้แล้วก็ไม่รู้จะติดต่อยังไงไม่รู้ว่ารถอยู่ที่ไหน ก็เลยไม่ได้ถ่ายนะฮะแต่ว่า วันนี้มีโอกาสที่มาเยือนเชียงคาน อาร์มก็เลยจะขออนุญาตเจ้าของรถนะตรงนี้เลยว่า ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะฮะ รอบก่อนเจอกันอยู่กบินบุรีขับสวนกัน ก็ยกไฟให้กันอยู่นะ มันหล่อมาก เป็นยูโรแปดที่ ใครเห็นก็ต้องสะดุดตา จากที่เห็นในรูปเนี่ยจากวิดีโอเนี่ย มันก็จะมีทั้ง สีสันการเพ้นท์ ลวดลายของทรง นะฮะลวดลายของทรง นะฮะแล้วก็ วัสดุอุปกรณ์ของแต่ง นะฮะ ลวดลายสติกเกอร์เครื่องเสียง นะครับ นี่ รถเดชา ทรงกลิ่น นี่ รถ แหม ต้องบอกได้คำเดียวว่า เต็มอ่ะจัดเต็มนะฮะจัดเต็มมาดูข้างหน้าดีกว่า ขออนุญาตพี่เจ้าของรถหน่อย สวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายได้ไหม อ่าถ่ายได้นะ นี่ต้องขออนุญาตทุกคลิป <laughs> มีเดี๋ยวจะมีบางคนว่ามึงถ่ายวิดีโอมาสักขนาดนี้ใครจะไม่ให้อนุญาตวะ <laughs> ก็ ก็มัดมือชกไงก็ จับมัดมือชกแล้วถ่ายเลย <laughs> นะฮะ ก็จะรีวิวให้อยู่ในขอบเขตแล้วกันนะฮะไม่ รีวิวไปทางที่มันไม่ดีแล้วกันนะฮะให้เพื่อนๆดูเอาแล้วก็พิจารณาและตัดสินนะฮะ สิ่งที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยก็มันเป็นสิ่งแต่งรถให้ดูดี แต่งรถให้ดูหล่อเพื่อให้ เวลาเรา ส่งรูปรถไปเนี่ย ส่งไปให้ลูกค้าเนี่ย ให้มันมีเกิดมีความรู้สึกอยากเหมานะฮะ ไม่ใช่ว่าส่งรูปรถไปแล้วเป็นแบบ นั่นนั่นนี่นี่อะไรอย่างเงี้ยอ่าเหมือนกันนะฮะอย่างที่เราเห็นข้างหน้านี่ก็คือเป็นชุดเครื่องเสียงนะฮะก็ ชั้นที่หนึ่งนะฮะชั้นที่สองชั้นที่สาม และยังไม่พอมีชั้นที่สี่แถมมีไฟหน้าโลบา ยังไม่พอ มี หวอ นะฮะหรือคล้ายๆกับเป็นหวอส่งสัญญาณนะครับ ติดอีกนะฮะ อ่ะเหมือนแต่คล้ายแต่เอียถ้าแต่ต้องตรงนี้ นี่ ถ้าแต่ต้องตรงนี้ นี่ เออ จัดเต็มอะไรป่านนั้น นี่แหละคือสิ่งที่อยากจะให้เห็นถึงความขนาดเราเรายังรู้โอ้โหรถคันนี้แม่งโอ้โหอลังการว่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็น่าเหมาใช่ไหมล่ะ นะฮะต้องอันนี้ให้เข้าใจก่อนมันนะกลัวคนที่เขาไม่ได้อยู่ในวงการเขาอาจจะ ไม่เข้าใจแล้วมีคำถาม นะฮะ
แล้วแต่คนชอบ
แล้วแต่คนชอบด้วยอันนี้เจ้าของรถเขาก็ชอบแบบนี้เขาก็ แต่งไปแบบนี้ นี่ มีคนที่ให้กำลังใจอยู่ตลอดเวลาทุกการเดินทาง
น้องช้าง
มีน้องช้างด้วยนี่น้องช้างสามตัว เฮ้ยแพงนะ ตัวหนึ่งเนี่ย ไม่รู้น่าจะตัวละเกือบสองพันอ่ะ
เหมือนช้างยกน้ำหนัก
เออนี่ของของแท้นะเนี่ยผมนะของแท้ยางมิชลิน นะฮะ ของแท้คล้ายๆ คล้ายๆกับยุคตุ๊กตามิชลินนะฮะมาคล้ายๆกัน แต่ว่ายังไม่เกลื่อนอยู่ตอนนี้นะฮะ ยังไม่เกิด นะฮะนี่ก็คือรูปลักษณ์ภายนอกยูโรแปดนะ เดี๋ยวเราไปดูท้ายก่อน ชมภายนอกให้หมด แล้วเรา ค่อยเดินขึ้นไปชมภายใน <laughs> มันต้อง <laughs> กันศาสตร์มันต้องใส่เหล็กนี้เลยอะดูดิ ดูดิ
อะไร
คือเอาเหล็กมาไว้ทำทรงไงถ้าเกิดไม่ไม่มีเหล็กเนี่ย อ่าตัวบังฝุ่นมันจะเสียทรง มันจะมันมันจะล้มอะไรอย่างเงี้ยมันกลัวมันเสียทรง เวลาวิ่งแล้วมันหล่อรถอะดูอันนี้ <laughs> มีดาวด้วยอันนี้ก็ติดแผ่นอันนี้โอ้โหดูดิ
ผู้กองนะสามดาว
ผู้กองเหรอ ไม่ใช่อ๋อเป็นผู้กองละนายร้อย นายร้อยใช่ไหม ด้านท้าย นี่ฮะ อ๋อทีมงานนี้ เดชา สุดยอด ท้ายคือเต็มอ่ะ นะฮะ ไม่ต้องถามนะเรื่องความแรง คันนี้เครื่องสแกนเนียหนึ่งหนึ่งสาม บ้านนี้เขาแต่งถึงอยู่แล้ว ช่วงล่างก็น่าจะหนึ่งหนึ่งสามหมดนะฮะ แน่นอน ไป ได้เวลาชมภายในกันละ ว่า จะจี๊ดจ๊าดขนาดไหน วู้ สุดยอดว่ะ แต่ว่าต้องบอกเพื่อนว่ารถวิ่งงานอยู่นะ อาจจะมีของลูกค้าอาจจะดูแบบอันนี้หน่อย ใช่ ขออนุญาตชมข้างบนหน่อยนะ
ครับผมได้ครับ
เอามาคนเดียวเหรอ
นี่ครับคนขับผมนอนอยู่
โอเคนอนอยู่เหรอรบกวนไหม
นอนนอนเล่นเฉยๆไม่มี
รอนะ
เอาเลยครับ
เอาเลยนะ
ครับผม
ผมเคยเจอกันอยู่ มามามาดูมาดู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  นี่ เรียบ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  นี่ เรียบเรียบอ่ามีแสงเลยผมผมว่าน่าจะอู่มีแสง อืม ตามภาพเลยนะครับ
ใหญ่เนาะ
เบาะใหญ่เนาะ เบาะสีไทย นี่ เดี๋ยวต้องขออภัยเพื่อนๆที่กำลังชมนะอ่าคลิปเมื่อกี้โทรศัพท์เนี่ยมันมันเมมเต็มนะก็เลยใช้อีกเครื่องหนึ่ง ต่อกันละภาพมันอาจจะ คนละสีนะภาพอาจจะคนละสี ก็เรียบๆเดิมๆง่ายๆนะฮะไปไปชั้นล่างดีกว่า เรียบๆเดิมๆง่ายๆห้องน้ำอยู่ตรงกลาง ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ อ่านี่มีวาล์วเปิดประตูลมเรียบร้อย นี่ โอ้ นี่นี่ก็ใช้ได้นะ ห้องก็โล่งมีสองฝั่ง พอประตูห้องปกติตรงนี้เดิมมันจะเป็นห้องน้ำเนาะถ้ารถ ไอ้ทั่วไป อันนี้ก็ย้ายห้องน้ำไปอยู่บนซุ้มล้อจักร
โอ้ถึงว่าทำไมรู้สึกว่ามันโล่ง
ตรงนี้ก็จะโล่ง เออก็โล่งไปเลยดูแบบโล่งๆไปเลยเนี่ยตรงนี้ห้องนี้ก็จะโล่ง นั่งได้ อ่าสี่คู่แล้วก็หนึ่งโซฟา ส่วนตรงนี้ก็เป็นทีมงานไกด์นั่งได้อีกนะนั่งเล่นนอนเล่นพักผ่อน ตรงนี้ก็ถังน้ำแข็ง ถ้าใครสะดวกแบบนี้ก็ได้เลยนะมีที่ประตูฉุกเฉินก็เปิดได้ ประตูฉุกเฉินก็เปิดได้ ไป เราไปปิดคลิปกันข้างนอกกัน ดีใจได้เห็นของแท้ของแท้ละ ดีใจได้มาเห็นรถ ของจริงที่ ตัวจริงหล่อกว่าในรูป เพราะว่าได้มาเห็นของแต่งได้มาเห็นโลบาเหล็กๆแล้ว มันแบบ ใหญ่อลังการมาก สุดยอด โอเคเพื่อนก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมช่องอาร์มบัสซิ่งนะถ้าไม่มี เอฟ ซี ก็ไม่มีอาร์มบัสซิ่งมาถึงทุกวันนี้ ตอนนี้ก็ผู้ติดตามก็ กำลังไต่ระดับไปจะ ห้าหมื่น ขอบคุณ เอฟ ซี ห้าหมื่น คนแล้วก็ทาง Facebook ตอนนี้ หนึ่งแสน คนขอบคุณมากๆเลยครับเดี๋ยวอาร์มจะ ตั้งใจทำ คอนเทนต์แล้วก็พยายามจะถ่ายทอดให้เพื่อน ได้เห็น มุมมองรถบัสก็ดีแล้วก็ตอนนี้อาร์มกำลังจะเริ่มทำเกี่ยวกับ รถบรรทุกเนาะรถบรรทุก สายอาชีพรถบรรทุกแบบว่าเป็นยังไงอาร์มก็อยากเอาตัวเองเข้าไปศึกษาอยู่เหมือนกัน อยากให้เพื่อนได้เห็นได้รู้ว่าเป็นยังไงนะฮะเปลี่ยนมุมมองพูดง่ายๆ เปลี่ยนมุมมองให้มันเห็นหลายๆมุมอะดูแต่รถบัสก็น่าเบื่อ ขนาดแม้แต่ตัวเองเวลาไปรีวิวก็รู้สึกว่าเออมัน เราต้องหาความตื่นเต้นให้คนดูอะนะดูแต่ของเดิมๆมันก็รู้สึกว่ามันก็จะจำเจไปนะฮะ โอเค ก็ไม่มีอะไรละ ใครมีข้อเสนอแนะ สงสัยอยากถาม คอมเมนต์ไว้ นะฮะ คอมเมนต์ไว้นะฮะ คอมเมนต์ไว้ ว่าเอ้ยทำแบบนี้ให้หน่อย ไปตรงนี้หน่อยนะฮะส่วน บ้านไหนอยากจะให้อาร์มไปรีวิวนะฮะ อาจจะอยู่จังหวัดนู้นจังหวัดนี้อยากให้อาร์มนะฮะอาร์มยินดีนะฮะ พูดกันตรงๆนะฮะก็แค่ออกค่าน้ำมันให้อาร์มนะฮะแล้วก็หาวันว่างตรงกันเดี๋ยวอาร์มจะไปหาเลยนะฮะไม่ยากนะฮะเดี๋ยวบางคนอาจจะคิดว่า เกรงใจกลัวอาร์มเป็นเจ้าของแล้วก็จะอยากจะให้มารีวิวโปรโมทให้เกรงใจไม่นะอาร์มก็เป็น เป็นยูทูบเบอร์คนหนึ่งแหละนะฮะอยากจะรับงานรีวิวได้บางครั้งถ้าเกิด ผู้ใหญ่อนุเคราะห์นะฮะโอเค ขอบคุณมากครับสำหรับคนที่ติดตามดูคลิปจนจบสวัสดีครับ